สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 25 มกราคม 2565 นะคะ วันนี้เป็นวันพระแต่ว่าแก้วไม่ได้ใส่บาตรไม่ได้ปล่อยปลา แต่ว่าเดี๋ยวทำงานเสร็จก็กำลังจะเดินทางไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียหรือไต่เสียฮกโจ้ที่เยาวราชเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากนะคะ ก็วันนี้จะไปขอพรอากงจะไปฝากดวง แล้วก็จะขอความเฮงความปังมาฝากทุกคนเลยนะคะอ่ะมาดูกันว่านี้จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรให้โชคให้ลาภพวกคุณกันบ้าง เริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์กับวันศุกร์ให้ซื้อเลขยานพาหนะย้ำนะคะ อาทิตย์กับศุกร์ซื้อเลขยานพาหนะ วันนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากยานพาหนะค่ะ ส่วนคนวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ โดยเฉพาะเลขที่คุณแม่ชอบ ถ้าคุณแม่ยังอยู่ถามคุณแม่ชอบเลขอะไรซื้อเลขอันนั้นนะคะ แต่ถ้าท่านเสียชีวิตแล้วให้ซื้อปีพศที่ท่านเสียชีวิตค่ะของคนวันจันทร์ ส่วนวันอังคารให้ซื้อเลขเบอร์มือถือตัวเอง โดยเฉพาะเลขเบอร์มือถือ 2 ตัวท้ายหรือ 3 ตัวท้ายนะคะ ลองซื้อกันได้เลย เบอร์มือถือ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายจัดไปจ้า ส่วนคนวันพุธนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อยังอยู่ถามคุณพ่อชอบเลขอะไร แต่ถ้าท่านเสียชีวิตแล้วให้ซื้ออายุย้ำนะคะ วันพุธให้ซื้ออายุท่านที่เสียชีวิตค่ะ ส่วนวันพฤหัสบดีในวันนี้นะคะพฤหัสกับวันเสาร์นะคะ ย้ำพฤหัสกับเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับบัญชีเงินฝาก ย้ำนะคะเลขบัญชีเงินฝากให้ซื้อเลขบัญชีเงินฝาก 2 ตัวท้ายหรือ 3 ตัวท้ายก็ได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อยขอตัวไปทำบุญก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ